สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมเล่คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่จบการแข่งขัน วี เอ็น แอล เสร็จสิ้นภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้สาวๆของเราแต่ละคนแน่นอนนะครับว่าก็มีการเข้าซ้อมกับแคมป์ทีมชาติเพื่อเตรียมลุยรายการทีมชาติอีกหนึ่งรายการสำหรับปีนี้ ซึ่งเป็นรายการระดับอาเซียนที่มีการจัดขึ้นเพื่อพัฒนาวงการวอลเลย์บอลแห่งอาเซียนนั่นเองครับ ซึ่งมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ ก่อนหน้านี้ เมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วเราก็ได้ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ว่าสาวไทยของเราอีกหนึ่งคนอย่างมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา อย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ได้ไปร่วมเล่นให้กับทีมไหน สโมสรไหน ซึ่งก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับว่าพรพรรณจะได้ไปร่วมเล่นฤดูกาลนี้ให้กับลีกสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นคนละลีกกับที่เปียนุชไปนะครับ แต่เป็นลีกเดียวกับที่นุสราไปเล่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่แฟนๆชาวไทยได้เชียร์นุสรากันเลยครับ ซึ่งก็คือทีมออร์แลนโดวาคิลี่นั่นเองครับสำหรับทีมที่ผู้ได้เซ็นสัญญาด้วย ซึ่งนี่แหละครับเป็นเรื่องราวของเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วที่ทาง สโมสรได้มีการประกาศต้อนรับพรพรรณเกิดปราชญ์โดยทางสโมสรได้มีการบอกว่าปัจจุบันพรพรรณติดอันดับ สิบ ของโลกในตำแหน่งเซตเตอร์ เธอติดอันดับสูงเป็นเซตเตอร์ระดับโลกในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล ในปี สองพันยี่สิบสอง มีประสบการณ์ที่กว้างขวางสำหรับการโลดเล่นในวงการวอลเลย์บอลและเป็นเซตเตอร์เพียงคนเดียวใน พี วี เอฟ ที่อยู่ใน วี เอ็น แอล และรอบคัดเลือกโอลิมปิก เธอเป็นดาวเด่นในการเล่นนานาชาติเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และได้รับรางวัลทัวร์นาเมนต์และรางวัลที่มากมาย แล้วล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ทางสโมสรก็ได้มีการอวยยศพรพรรณอีกแล้วครับ โดยได้มีการบอกว่าทำความรู้จักกับผู้เล่นใหม่ พรพรรณเกิดปราชญ์เป็นการลงนามร่วมเล่นให้กับสโมสร โดยหัวหน้าของโค้ชได้มีการกล่าวว่าพรพรรณเป็นหนึ่งในมือเซตอันดับต้นๆของโลก และได้แข่งขันกับสุดยอดของที่สุด ฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเธอจะนำความคิดสร้างสรรค์อะไรมาสู่เกมรุกของเรา นี่แหละครับก็เป็นสาเหตุครับที่ทางสโมสรนี้ได้เลือกพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเราเข้าร่วมสโมสร เพราะว่าเขาเห็นว่าพรพรรณมีการเซตที่มีความสร้างสรรค์ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ในเกมรุกของเขาครับ เมื่อได้เซตเตอร์คนเก่งของทีมชาติไทยของเราอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์เข้าร่วมทีม แล้วก็มีการทิ้งท้ายแบบน่ารักน่ารักถึงพรพรรณด้วยครับว่าพรพรรณน่าจะกลายเป็นคนโปรดหรือว่านักกีฬาคนโปรดของแฟนๆในลีกอเมริกาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเห็นแววของความสุขของพรพรรณครับกับลีกอเมริกานี้ เพราะว่าถือว่าเป็นลีกที่มีการบอกว่า พรพรรณน่าจะเป็นที่รักของแฟนๆทีมนี้ได้เร็วๆนี้นั่นเองครับ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นโมเมนต์บรรยากาศความสวยงามของพรพรรณเกิดปราชญ์ที่ต้องบอกเลยว่างดงามจริงๆครับ ก่อนหน้านี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ วี เอ็น แอล พรพรรณก็ได้มีการเดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเองด้วยครับ แล้วเธอก็มีการรำบวงสรวง แบบที่เธอเคยรำในทุกๆปีเลยครับ มีการแต่งตัวกับลุคนี้ที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยครับสำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์ของเรา หลังจากนั้นแอดมินก็มีโมเมนต์ความน่ารักอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวไทยคนอื่นๆมาฝากแฟนๆทุกคนกันครับ อย่างภาพนี้ก็เป็นความน่ารักของน้องแบมแบมบริโปโลคอนเก่งดาวรุ่งของทีมชาติไทยของเรากับโมเมธนัชชานั่นเองครับสองคนก็ได้มีการอยู่ในรถส่วนตัว แล้วก็โมเมก็น่าจะไปรับแบมแบมหลังจากเรียนเสร็จที่มหาลัยนั่นเองครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่เห็นแล้วน่ารักสดใสจริงๆครับสำหรับโมเมนต์มิตรภาพแบบนี้ แล้วแน่นอนนะครับว่าตอนนี้สาวไทยของเราทุกคนก็ซ้อมอยู่ที่แคมป์ทีมชาติ และวันนี้นี่เลยครับภาพนี้ก็เป็นบรรยากาศของสาวไทยของเราที่มีการซ้อม มีการออกมาวิ่งทำร่างกายออกกำลังกายต่างๆ แล้วก็มีโมเมนต์ความน่ารักตามภาพเลยครับ สาวไทยของเราก็ใช้โอกาสว่างๆ ช่วงที่ผ่อนคลายผ่อนคลาย มีการออกลีลาเดนออกลีลาเต้นยกเก๊งเต้นกันแบบนี้น่ารักจริงๆเลยครับ ซึ่งในภาพที่ยกเก๊งกันมาเด่นเต้นกระจายก็ประกอบไปด้วยเตยแนนบีม และอีกคนหนึ่งก็คือโมเมนั่นเองครับ เห็นสาวๆผ่อนคลายบ้างแฟนๆก็คงจะแฮปปี้ไปกับสาวๆใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้สาวไทยของเราต้องบอกเลยว่าเนื้อหอมสุดๆไปเลยครับ แล้วก็หอมจริงๆครับ สมกับที่บอกว่าเนื้อหอมจริงๆ เพราะว่าล่าสุดได้มีน้ำยาปรับผ้านุ่มชื่อดังที่คนไทยของเราถือว่านิยมใช้กันเหมือนกันครับ ได้มีการคงจะสปอนเซอร์หรือว่าให้สาวไทยของเรารีวิวสินค้านั่นเอง นี่เลยครับ ฝีมือฝีไม้ลายมือการรีวิวสินค้าธรรมดาที่ไหนล่ะครับ แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ เริ่มกันที่ชัชชุอร โมกศรีหัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา ก็ได้รีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้ด้วยครับ ดูท่าโพสต่างๆของเธอได้เลย มีการโพสอย่างสดใส น่ารักจริงๆเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเพียวอัชราพรคงยศที่ได้มารีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้ด้วยครับ ดูได้เลยเพียวก็มีความสดใสมากๆ สวยงามมากๆเลยครับ นี่แหละครับสาวไทยของเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เป็นนักวอลเลย์บอลที่รีวิว แบบฉบับนางแบบได้แบบจึงๆ ปังๆ ฉ่ำๆ จริงๆครับ สินค้าไม่มีผิดหวังจริงๆ นอกจากนี้อีกคนหนึ่งก็ยังมีวิภาวีสีทอง หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคนครับ ที่ได้รีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้ด้วย ก็ถือว่าต้องขอบคุณสินค้าด้วยครับ ที่มีการ support สนับสนุนสาวไทยของเรา ทุกคนถือว่าเป็นนี่แหละครับก็เป็นการอัปเดตข่าวสารของสาวไทยของเราอัปเดตชีวิตต่างๆของสาวไทยของเราครับในขณะนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติรายการระดับโลกและแน่นอนที่สุดเลยครับว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้สาวไทยของเราก็จะมีภารกิจในนามทีมชาติอีกแล้วสำหรับรายการอาเซียนก็คือรายการ ซี วี League นั่นเองครับซึ่งรายการนี้จะมีการจัดเป็นเจ้าภาพถึงสองประเทศเลยครับโดยสนามแรกสาวไทยของเราจะบินไปเวียดนามเพื่อแข่งขัน ซี วี League สนามที่หนึ่งในวันที่สองถึงสี่สิงหาคมครับแล้วสัปดาห์ที่สองก็จะกลับมาจัดที่ประเทศไทยของเราโดยโคราชหรือว่านครราชสีมาจะจัดเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับโดยจะมีการจัดขึ้นที่ประเทศไทยในสนามที่สองวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดสิงหาคมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาโคราชหรือว่านครราชสีมานั่นเองครับก็เอาเป็นว่ามีอีกหนึ่งรายการครับสำหรับรายการทีมชาติที่แฟนๆชาวไทยของเราจะได้หายคิดถึงกันครับสำหรับการรอคอยรอเชียร์สาวไทยของเราปีนี้รายการระดับโลกนั้นได้เสร็จสิ้นไปแล้วมีเพียงไม่กี่รายการครับแต่ปีหน้ารับรองครับว่าเราจะได้รับชมสาวไทยของเราในนามทีมชาติกับรายการระดับโลกกันแบบจุใจแน่นอน